Timess Bubble เขาก็มีส่วนผสมจากธรรมชาติ ไม่มีส่วนผสมของสารเคมี เพื่อนๆที่หน้าแห้ง หน้ามันก็สามารถใช้ได้ค่ะ นอกจากแต่งหน้าให้สวยแล้ว การล้างหน้าก็เป็นสิ่งสำคัญที่สาวๆทุกคนนะคะ ไม่ควรพลาดเลย เพราะว่าการล้างหน้าที่ดีเนี่ย ก็จะทำให้เรามีผิวหน้าที่ดีขึ้นด้วยค่ะ ยามเลือก Timess Bubble ค่ะ วิธีการใช้งานนะคะ ขั้นตอนการใช้ก็ง่ายมากๆค่ะ เริ่มจากพอกให้ทั่วใบหน้า รอจนฟองขึ้นประมาณ สอง นาทีค่ะ นวดวนๆให้ทั่วใบหน้าค่ะ สามารถวนรอบดวงตาได้เลย พอนวดเสร็จนะคะ ก็จะมีฟองขึ้น ก็ทำแบบนี้ค่ะ ประมาณ สามถึงสี่ ครั้ง แล้วหลังจากนั้นก็ล้างด้วยน้ำสะอาด แค่นี้เองค่ะ ไม่ต้องล้างโฟมล้างหน้าอื่นๆต่อได้เลย สะอาดในขั้นตอนเดียว ทั้งมาสก์ขัด และก็ดีท็อกผิวด้วย Timess Bubble ค่ะ Timess Bubble เจลล้างหน้านำเข้าจากประเทศเกาหลี ที่จะช่วยดีท็อกผิว ดีท็อกรูขุมขน แล้วก็ช่วยเติมเต็มออกซิเจนให้กับผิวหน้าเราค่ะ ช่วยล้างเครื่องสำอางได้อย่างสะอาดหมดจด แล้วก็บำรุงผิวหน้าให้ขาวกระจ่างใสลดเลือนริ้วรอยด้วยค่ะ แล้วตัวนี้นะคะ เขาก็มีส่วนผสมจากธรรมชาติ เยอะแยะมากมายเลยค่ะ ไม่มีส่วนผสมของสารเคมีทำให้วันนี้เพื่อนๆที่หน้าแห้ง หน้ามัน หรือว่าผิวแพ้ง่ายอย่างแยมเนี่ย ก็สามารถใช้ได้ค่ะ ใช้ได้ทุกเพศทุกวัยที่สำคัญนะคะ จะทำให้เพื่อนๆเนี่ยมีผิวหน้าที่ขาวกระจ่างใสเนียนนุ่มชุ่มชื้นขึ้น แล้วก็ยังสามารถล้างสิ่งสกปรกออกได้แบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลย อย่าลืมนะคะ ไปลองใช้ดูค่ะกับ Timess Bubble ค่ะ